ครับสวัสดีครับพี่น้องชาวไทยทุกคน วันนี้ ผมก็ขอบพระคุณทุกคนที่ให้กำลังใจผม ได้ที่เป็นกำลังใจ ไม่ว่าคนแก่หรือว่าลุงป้านาผมก็ขอบพระคุณมากๆครับ ที่ผมได้มีแรง สู้ต่อไป เพราะผมไม่ได้รับความเป็นธรรม การที่ผมนี่มาผมไม่ได้ปล่อยเลยหรอกครับที่จริงโทษผมก็ไม่ได้มากมากมาย แต่ที่ผมผมนี่ เพราะผมอยากให้รู้ว่าผมไม่ได้รับความเป็นธรรม ผมทำหนังสือถึงกระทรวงยุติธรรม ไปไล่ฉบับกับมากมายเหลือเกินแต่ก็ไม่เคยได้มีการตอบรับ ผมตามว่าคดีผมนี่ครับ ผมหนึ่งเดียวครับแต่ไม่ได้รับการประกันตัว พี่น้องเล่ว่าความยุติธรรมยังไม่ อัยการบอย หรืออัยการพงศ์พิพัฒน์นะครับ และ ดาบตำรวจ จาติก จันแก้ว ธีรวุฒิจันแก้วครับ และดาบ แล้วจ่าที่เบก สมมิตร นะครับ ประธานติ้ง สมใจนุนเกลี้ยง และพอจรวด ก็ได้รับการประกันตัวจากการตั้งไม่ไม่ฟ้องครับ ตั้งที่จะเป็นผู้วางเป็น วันนี้ผมยอมรับความจริงกับพี่น้อง ทุกทุกคน ว่า วันนั้นอัยการบอยเป็นคนตู้มาใจตัวรับประธานติงตัวผม ให้ผมไปช่วยว่า ล้านก็ ตุกปลนเอาตุกอาอุ้ม แต่ผมไปผมเล่แล้วว่านึกในใจว่าน่าเป็นตำรวจว่าได้ไม่แจ้งตำรวจ ก็ว่าจะแจ้งเลย เรียบร้อยแล้ว แต่จริงๆก็ไม่ได้แจ้งครับก็รู้ว่ามาอุ้มเรื่องยาเสพติดปล่อยจรวดเป็นการยาเสพติด แล้วโลกไอ้ผมก็ไปไปอุ้มบอกไม่ใช่ตำรวจเป็นโจร เป็นโจรแน่นอนไอ้ผมไป คือแค้นเลยแค่หลายผมไปกับจนผมไป ไปถึงเจอกับตำรวจกับทีนี้ อัยการผมปัดเป็นคนใจผมผมไปกับอัยการบอย อืม ประธานติ้งนั้นมันโตมาพอนี่มาพลิกใจผมว่าผมเรื่องยาเสพติดผมไม่เคยโต้คดียาเสพติดแม้แต่สักคดีเดียวครับและไม่เคยเกี่ยวข้องกับเรื่องยาเสพติด ตั้งแต่มารู้จักไหมเคยกินเหล้าไหมกับพวกยายาเสพติดกับผมกินผมรู้จัก แต่ผมไม่เคยขายครับไม่เคยกล้า และยาเสพติดตีว่าพบตีว่า ตำรวจขึ้นมาจุดประทางครับยาเสพติดก็เกี้ยวไม่ใช่ของผมครับ อืมตรวจดีนี่เลยแต่ แต่ตำรวจไม่ได้ไปจับผมในวันนั้นนะไปวิสามัญผมโดยเฉพาะเลยครับ ไปถึงก็ยิงได้ผมเลยแล้วก็ยิงเอ็ม เอ็ม เจ็ดสิบเก้า สิบว่านัดครับที่ผมนับได้ พี่น้องชาวไทยนึกเลยถ้าว่าตำรวจ เป็นแบบนี้ เป็นโจรดีว่าเพราะนั้นก็ตั้งใจมาฆ่าแล้ว แต่ผมไม่กล้าครับตามเลยคนเดียววิ่งได้เลยครับตีนผม ผมตื้อแล้วผมยิง ตายเลยครับวันนั้นแต่ผมไม่ยิง เพราะผมเพราะผมไม่ได้ เป็นศัตรูกับเขาเขาก็มีลูกมีมีเมียมีครอบครอบครัว ตามเขาเลยได้เลยครับคนเดียวยบลังต้นไม้แต่วิ่งผมนะครับ ที่ผมอยากให้พี่น้องชาวไทยทราบวันนี้ว่ากระทรวงยุติธรรม ความเป็นธรรมไม่มีอยู่จริง ถ้ามีอยู่จริง ช่วยเอาอัยการบอย จ่าติ๊กจ่ามิตร ประธานติงผอจรวดไปดำเนินคดีแล้วผมจะกลับไปมอบตัวทันทีเลยครับ ได้ไปอยู่กันในนู้นผมก็ได้ไปมอบตัว ดำเนินการตามกฎหมาย ก็ให้พี่น้องชาวไทยได้ รับทราบกันว่าเนี่ยกฎหมายไทยมันเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวถึงอีกอย่างหนึงว่าอยากยีก็ ครับก็พ่อแม่ชาวไทยทุกคนว่าอย่าไปเร่งตึง ตันตัดสินเลยครับ แกก็มาดำเนินการตามกฎหมายแล้ว อย่าไปพูดตึงเอาแต่เรื่องผมพอครับพี่น้อง ก็ขอบคุณมากๆครับ